สวัสดีค่ะ วันนี้ ลุงป้าก็จะพามาเข้าครัวทำอาหารเช้านะคะ เมนูที่ลุงป้าจะทำวันนี้ก็คือแกงอ่อมมะละกอนะคะ มะละกอที่บ้านเยอะช่วงนี้นะคะ เสียดายก็เลยนำมาทำแกงอ่อมนะคะ ก็จะอ่อมใส่หมูนะคะ ใส่หมูหรือใส่ไก่ก็ได้ค่ะใครมีหมูมีไก่ก็สามารถใส่ได้นะคะ นี่ก็จะมี เครื่องเคียงนะคะ มีผัก ใบแมงลักหรือผักอีตู่บ้านเรานะคะ ใส่จะได้หอมๆนะคะ ส่วนพริกนี้ป้าก็ใส่ พริกสดนะคะ พริกแห้ง หอมกระเทียม แล้วก็ตะไคร้นะคะ โขลกใส่กันนะคะ เมนูนี้ก็ไม่ได้ทานนานมากนะคะ ตั้งแต่สมัยเด็กๆคุณแม่ทำให้ให้กินนะคะ ก็อร่อยนะคะ คิดว่าอร่อยก็เลยมาลองทำดูนะคะ หน้าตาแกงอ่อม มะละกอนะคะบักฮุงนะคะใส่หมูนะคะ จะเป็นหน้าตายังไงนะคะ เดี๋ยวป้าจะถ่ายมาให้ดูนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ อันนี้คือขั้นตอนการทำนะคะ แล้วก็ ต้มน้ำให้เดือดนะคะ ใส่น้ำพอประมาณนะคะ แกงอ่อมเราใส่น้ำน้อยๆนะคะ หลังจากน้ำเดือดแล้วก็ใส่พริกลงไปนะคะ ให้มันหอมได้ที่นะคะ แล้วก็นำหมูมาใส่นะคะ นำหมูลงไปนะคะ ใส่หมูนะคะ ยังไม่ทำอะไรมีกลิ่นหอมแล้วค่ะ เดี๋ยวเรารอให้มันเดือดนะคะ ให้หมูมันสุกนิดนึง ค่อยเอามะละกอลงนะคะ อันนี้ป้าก็เอามะละกอลงไปแล้วนะคะ พอหมูสุกได้ที่นิดนึงแล้วก็เอามะละกอลงไป ถ้าเกิดเราเอามะละกอใส่เร็วมะละกอมันก็จะเปื่อยก็จะไม่อร่อยนะคะ ส่วนเครื่องปรุงนะคะ เราก็ใส่ตามใจชอบนะคะ ใส่เกลือ ใส่ผงนัวนะคะ ใส่น้ำปลานิดหน่อยแล้วแต่เราชอบนะคะ ชอบรสชาติไหนนะคะ ก็ปรุงได้ตามสบาย นะคะ เดี๋ยวเรารอให้แกงอ่อม สุกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะ ตักมาให้ชิมนะคะ ค่ะตอนนี้ป้าก็ใส่มะละกอลงไปแล้วนะคะ แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะคะก็ใส่ผงนัวใส่น้ำปลาใส่น้ำปลาร้านิดหน่อยนะคะ แล้วแต่รสชาติที่เราชอบนะคะ ส่วนมะละกอนั้นเราก็อย่าต้มนานนะคะมันจะเปื่อยมันจะไม่อร่อยนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้วป้าจะตักให้ชิมนะคะ นี่คือหน้าตาแกงอ่อมมะละกอใส่หมูนะคะที่ป้าทำเสร็จแล้วนะคะ มาเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวเช้านำกันค่ะ แซ่บๆจ้าแกงอ่อมบกฮุงใส่หมู มาเด้อพี่น้องเด้อจ้า